thank you คุณเก่งมากเลยนะทุกใจในตัวใบปลายคนนี้ที่พัฒนาการเร็วขึ้นมากแล้วก็ขอบคุณในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างทุกๆการเดินทางที่จับเนอกันมาขอบคุณที่รักกันผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าคุณกับผม จะได้เป็นแฟนกันไหมหรือว่าคุณกับผมอาจจะเป็นเพื่อนกันคนเดิมหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลยผมอยากจะมอบมงกุฎอันนี้กับคุณเพราะมันเป็นตัวแทนสำหรับผมไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงผมก็อยากให้คุณเป็นนางฟ้าในใจผมตลอดไป ผมก็มีของที่จะมอบให้คุณเหมือนกันที่คุณพูดมาทั้งหมดอ่ะคุณก็เป็นเพื่อนที่แสนดีคนหนึ่งของผมมากๆเลยนะตั้งแต่วันแรกของการที่หูเข้ามาตั้งแต่วันแรกที่ผมร้องเพลงคุณจับมือผมเดินขึ้นมาตลอดเลย ผมขอบคุณสําหรับความรักดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหนนะขอบคุณนะอ่อนนะผมไม่รู้ครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง หมือนที่นุ๊กพูดอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จักหรืออาจจะเป็นแฟนกันแล้วเป็นอีกหนึ่งวันที่เขาได้อยู่บนเวทีคู่กับนุก๊กที่จะได้ร้องเพลงซิงเกิลล่าสุดของนุก๊กอาจจะเป็นเพลงที่สําหรับคนที่ไม่มีคู่แต่ถ้าในเมื่อน,นุ๊กร้องกับคนที่นุ๊กรักแล้วคนอ่างเลยเนี่ยเนื้อมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลยอยากให้ทุกคนช่วยร้องนะฮะ thank you